Uh, yeah, my favorite ของโปรด
ปลาหมึกย่าง thank you.
อาหารสเปนกันค่ะทุกคนถึงแล้วอยู่ในหมู่บ้านร้านอร่อย ดอกไม้ขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนโอ้ยสวย จะขโมยกล้วยต้นนี้ไปตำไหมเนี่ย เล็ก
ไปทานอาหารทะเลด้วยกันค่ะ
ร้านนี้เลย ชื่ออะไรอ่านเองนะ
เดินมาจากบ้านพักไม่ถึงสิบนาทีค่ะ ก็จะเจอร้านนี้แล้ว
นั่งนอกค่ะไปเหมือนร้านยังไม่เปิด
ร้านนี้ก็จะเปิดถึงแค่บ่ายสี่โมงนะคะ เป็นเหมือนครอบครัวทำกันเองค่ะ
Hola. Hola. Hi.
มาเมื่อปีก่อนค่ะ เขาจำได้เชฟก็เลยออกมาทักทาย เป็นบ้านเป็นลักษณะเหมือนไม่มีคนอยู่เลยค่ะ เป็นเก่าๆ แต่เขาก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ สิ่งแรกที่เข้ามาเสิร์ฟก็คือมะกอกดองค่ะ แล้วก็ขนมปัง ไม่ได้สั่งนะคะ คือเขาจะมาแบบนี้เลยเวลาที่เรามานั่ง
ปลาหมึกนะคะปลาหมึกทอดตัวเล็กๆ
น่าจะเป็นปลาหมึกกระตอยนะคะทุกคนมาชุบแป้งทอด
ตัวสาม
ปกติจะเป็นปลาหมึกตัวใหญ่แล้วเขาหั่นเป็นกลมๆเนาะ แต่อันนี้มาเป็นตัวก็อร่อยค่ะ นี่กุ้ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดค่ะ แต่วันนี้ทำไมเขาทำน้ำมันเยอะจังเลย แล้ววันนี้เชฟก็ทำออกเค็มๆด้วยนะคะ
ปลาหมึกค่ะ อืมปลาหมึกย่าง thank you.
หมึกย่างข้างล่างจะเป็นผัดผักเหมือนรสชาติบ้านเราเลยนะคะ รสชาติประมาณว่าผัดเทริยากิค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นมันฝรั่งทอด ทานเสร็จก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคน วันนี้อากาศก็เย็นนะคะ มีลม แต่เวลาออกแดดก็ร้อนค่ะ น้องหมาเพื่อนบ้านค่ะทุกคนอยากเล่นด้วย แต่น้องไม่ค่อยเป็นมิตรน้องจะเห่าเสียงดังมากๆ
วัน
ผลไม้ที่บ้านพักค่ะ
ลูกอะไร
เขามีให้ต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าลูกอะไรเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะพาไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะคะทุกคนข้างทางดอกไม้คือสวยมากๆเลย
เปรี้ยว